สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับทุกคนในวิดีโอใช้แล้วชอบสำหรับเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็จะมีทั้งตัวที่เป็น body care skin care นะคะ แล้วก็จะมีทั้ง cosmetic ด้วย เดี๋ยวโบจะมาเริ่มจาก cosmetic กันก่อนนะคะ เริ่มจากใบหน้านะคะ รองพื้นที่โบประทับใจแล้วก็ใช้มา แต่ว่ายังไม่เคยพูดถึงเลย นั่นก็คือเป็น รองพื้นของ Dior นะคะ Diorskin Nude Skin Glowing Makeup นะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่ปกปิดน้อยถึงปานกลางนะคะ มันจะให้ความ glow นิดนึง แล้วก็มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งโบใช้เพราะว่าในช่วงอากาศหนาว อากาศแห้งเนี่ย ผิวของโบมัน ต้องการแบบความชุ่มชื้นนะ เพราะว่าเป็นผิวผสมนะ ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ สำหรับวันนี้โบก็ใช้มานะ สีที่โบใช้นะคะคือเบอร์ ศูนย์สามหนึ่ง เนี่ยชอบตรงที่มันให้ความชุ่มชื้นมาก แล้วก็เวลาที่เราลงรองพื้นนะคะ คือไม่ต้องคิดเยอะ จะใช้ นิ้วมือลงก็ได้ หรือว่าจะใช้แปรงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้แบบว่า อยากแนะนำสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีรอยกังวลเยอะ หรือว่าอาจจะเป็นรอยดำบ้าง แต่ว่าแบบไม่เยอะนะคะ ตัวนี้มันจะ ทำให้แบบผิวดูสุขภาพดีเหมือนกับ เราไม่ได้แบบทารองพื้น แล้วก็แบบมันจะไม่โบะนะคะ ถัดไปเกี่ยวกับดวงตานะคะ ก็จะเป็น ตัว Catrice Made to Stay Highlighter Pen นะ ที่ชอบตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามันติดทนนาน แล้วก็มีให้เลือกกัน สาม สีนะคะ แต่ว่าสีที่โบชอบที่สุดก็คือสี ศูนย์สองศูนย์ I want นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีแชมเปญนะ แล้วก็จะเป็นสีที่ทุกๆคนทาได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะลงไฮไลท์ใต้ตาหรือว่าจะเป็นตรงหัวตานะคะ อันนี้โบก็ใช้ประจำ ตัวนี้จะติดทน กว่ายี่ห้ออื่นที่เคยใช้นะคะ ก็เลยประทับใจมากที่สุดเลย มาถึง Eye Palette กันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึง ตัวนี้ที่พี่สาลีนะคะให้มาในวันปีใหม่นะ ตัวนี้ประทับใจมากเลย ทั้งแพคเกจจิ้งข้างข้างนอกนะคะ ดูแบบน่ารัก แล้วก็สีข้างในก็สวยนะ คือโบได้ทำรีวิวเอาไว้แล้วนะคะสำหรับ palette นี้ เดี๋ยวโบจะลิงก์ ไว้ข้างล่างให้เข้าไปดูกันนะคะ ก็จะมีสวอชให้ดู เดี๋ยวดูกันคร่าวๆก่อนละกันนะว่ามันจะเป็นสีโทนไหนนะ มันจะเป็นสีโทน หวานๆหน่อยนะคะสำหรับคนที่แบบ everyday look แต่งหน้าลุคเบาๆเป็นประจำนะคะ แล้วก็ปัดแก้มสีชมพู แต่ที่โบชอบที่สุดคือ อายแชโดว์สี metallic ของเขานะคะ มันเป็นอายแชโดว์ที่เนื้อนิ่มมาก แล้วก็ให้สีชัดเจน แล้วคือเขาแบบจะไม่มีตกลงมาที่ใต้ตาเลยนะคะ เป็น palette ของ Shu Uemura นะคะ Heart full Pink Parallel Palette นะคะ ชื่อยาวนิดนึง แต่ว่าก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาเป็น palette everyday look แต่ว่าอยากได้แบบเป็นลุคหวานๆนิดนึง ให้เข้ากับ Spring นะคะ ก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Shu Uemura แต่ว่าโบไม่มั่นใจว่ามันจะเหลืออยู่ไหมนะ เพราะว่ามันเป็น palette ที่ออกในช่วง Holiday นะคะ palette ต่อไปนะคะจะเป็นของ NARS ตัวนี้ก็เป็น palette ของ Holiday เหมือนกัน ชื่อ palette นะคะ Crime of Passion นะ เป็น palette ที่แต่งได้ทุกวัน น้ำตาลดำนะคะ แต่ว่าน้ำตาลคือจะแบบน้ำตาลอมแดงนิดนึง สองสี ตัวนี้จะเป็นแบบ semi matte นะคะ สีตรงกลาง แต่ว่าสีสุดท้ายนี่คือสีดำจะเป็น matte เลย สามารถที่จะใช้เป็นอายไลเนอร์ได้ด้วย แล้วก็สีแรกนะคะคือเป็นสี shimmer นะ เขาก็มีลิปกลอสให้ ข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นสี blush on นะคะ Deep Throat แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น เอ่อ bronzer Laguna นะคะ คือตั้งแต่ได้มาโบก็ใช้แบบเกือบทุกวัน ตอนนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ทาง่ายแล้วปกติโบก็ชอบสีโทนน้ำตาลอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงนี้คือบางทีก็แบบคิดไม่ออกว่าจะทาสีอะไรดีก็เหลือบมาเห็น palette นี้ก็คือใส่ไปทั้ง palette เลยนะคะ หมดไปแล้วสำหรับเครื่องสำอางนะคะ ต่อไปมาดูกันที่สกินแคร์แล้วก็บอดี้แคร์กันบ้าง อย่างแรกที่โบจะพูดถึงนั่นก็จะเป็นสกินแคร์นะคะ ช่วงนี้โบก็มีการเปลี่ยนแปลงสกินแคร์ไปด้วย เพราะว่าอากาศนะ อย่างที่บอกก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกตัวนี้ก็เป็น Bio Oil นะคะ โบเคยพูดถึงวิดีโอหนึ่งแต่แบบนานมาแล้ว แล้วโบก็กลับมาใช้อีก เพราะว่าหน้าลอก แล้วก็แบบตรงข้างจมูกก็เป็นขุยอะค่ะ แล้วโบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ใช้ครีมไหนก็ไม่หาย ใช้อะไรก็แบบเหมือนเดิมนะคะ โบก็เลยเออ เดี๋ยวลองกลับมาใช้ตัวนี้ดีกว่า เผื่อว่ามันจะ work แล้วมันก็ work จริงๆ คือมันไม่ได้ทำให้หน้ามันมาก แล้วแบบมันช่วยรักษาจุดด่างดำด้วยนะคะ จะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ไปหาหมอ แล้วก็ไม่ได้ไปทำทรีทเมนต์นะคะ แบบนี้ก็จะต้องใช้เวลา แต่ว่าเรื่องความชุ่มชื้น อันนี้ยกให้เลยใช้ดีจริงๆ โบไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเท่าไหร่นะ ที่นี่ขวดประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นครีมเนื้อเจลนะคะ ก็จะเป็นของ Origin Ginzing นะคะ ตัวนี้คือ Energy Boosting Moisturizer นะคะ จะเป็นสำหรับเอ่อก็จะเป็นคล้ายๆแบบครีมเจลที่มันจะช่วยในการบำรุง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ชอบตรงที่แบบกลิ่นมันเหมือนกลิ่นส้มแมนดาริน เนื้อครีมของมันคือซึมง่ายไม่ทิ้งความมันเลย อันนี้โบใช้หลังจากที่ลงตัว Bio Oil นะคะ โบก็แพ้ง่ายเหมือนกัน พอไปลองตัวนี้เออมันไม่แพ้ก็ใช้มาเรื่อยๆ ทั้งทาหน้าทาคอนะคะ คือชอบกลิ่นของมันให้กลิ่นแบบสดชื่นมากนะ ถัดไปตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็น must have product เลยก็ว่าได้เป็น sleeping pack นะคะ ตัวนี้ของ Etude House ชื่อว่า Collagen Moistfull Sleeping Pack มันดียังไง มันช่วยทำให้ ผิวของเราแบบว่ามันดูตื่นตัวขึ้นเวลาตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกแบบหน้าเรามัน firm ขึ้น แล้วก็โบรู้สึกเลยว่ารอยเล็กๆที่โบมีอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากตื้นขึ้น หน้ามันให้ผิวของเรามันฟูขึ้น เคยเจอไหมบางครั้งหน้าเราเรารู้สึกว่าเราแบบลงรองพื้นลงทุกอย่างแบบดีหมด แต่ว่าทำไมมันยังออกมาดูไม่โอเคนะ เพราะว่าบางทีพื้นผิวหน้าเราก็สำคัญมากนะคะ คือจะต้องมีความชุ่มชื้นนะ ตัวนี้มันช่วยมากๆเลยในเรื่องความชุ่มชื้นแล้วมันก็ถูกมาก อันนี้โบซื้อในราคา สิบ ยูโรนะคะ โบสั่งใน eBay ก็ตกประมาณ สี่ร้อย บาท ถ้าใครที่แบบกลัวว่ามันจะมีส่วนผสมของพวกพาราเบน พวกน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ตัวนี้คือไม่มีตัวนั้น เนื้อข้างในก็จะเป็นคล้ายๆกับ Laneige แหละ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ ตัวถัดไปตัวนี้จะเป็น hand cream นะคะ บางคนที่แบบตามโบอยู่ใน Facebook ก็จะเห็นแล้วแหละว่าโบชอบตัวนี้มากสำหรับ Biotherm นะคะ ตัวนี้คือ Biotherm Age Delaying Hand and Nail Treatment นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร Waterproof คือกันน้ำ หลังจากที่ทาไปเราจะรู้สึกว่าครีมเนี่ยมันซึมเข้าไปแล้วแบบว่าสิ่งที่เราได้มาคือมันมีความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ไม่หายไปในช่วงที่แบบเราล้างมือหรืออะไรนะคะ แต่ว่ากลิ่นของมันก็สดชื่นมากเลย ข้างในเนื้อครีมมันจะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ซึมง่ายไม่ทิ้งความมันด้วย ตัวสุดท้ายและท้ายสุดที่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ dry shampoo ตัวนี้ของ Batiste นะคะ นี้นะโบใช้มาครึ่งค่อนปีแล้ว แต่ไม่เคยพูดใน favorite สักที <laughs> เพราะว่าลืม แล้วคราวนี้ต้องพูดให้ได้ เพราะว่าคือใช้เกือบทุกวันนะคะ วันไหนที่ไม่ได้สระผมก็คือจะใช้ตัวนี้เพิ่ม volume ให้กับเส้นผม แล้วก็คือแบบลดความมันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสเปรย์นะคะ เชื่อว่าบ้านเราก็มีใช้นะ ตัวนี้กลิ่นที่โบชอบก็คือจะเป็น floral and flirty นะคะ กลิ่น blush ก็จะเป็นกลิ่นที่แบบดอกไม้หอมๆนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลย ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวโบคงจะต้องซื้อใหม่ <laughs> มันไม่ทิ้งความแบบขาววอกอะไรบนศีรษะนะคะ เวลาที่ใช้นะโบก็จะทิ้งระยะประมาณนี้นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ฉีดลงไป แล้วจากนั้น ก็จะใช้มือขยี้หนังศีรษะแบบนี้ น้ำมันบนหนังศีรษะคือมันไปแล้ว แล้วแบบมันให้ความรู้สึกสดชื่น หอมนะคะ ไม่ต้อง สระผมทุกวันนะ เขาเข้าใจแบบบ้านเราถ้าอากาศเย็นอย่างเงี้ย มันไม่อยากจะสระผมใช่ไหม แล้วแบบบางบ้านไม่มีน้ำอุ่นอย่างเงี้ย ก็แบบโอ๊ยลำบาก ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมาก เดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม ถ้าใครชอบตัวไหนหรืออยากจะแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ